โอเคครับผม อันนี้ก็จะมาแจกแอปตัวใหม่นะฮะ หลังจากห่างหายไปนานนะครับผม หน้าตาแอปครับผม เข้าใหม่นะ โอเคครับผม โปรจะอ่านี่รายละเอียดโปรนะครับผม ถ้าเกิดอ่าใครไม่อยากให้มันแสดงอีกก็ติ๊กตรงนี้นะครับผม แล้วจากนั้น ก็ปิดไปครับผม อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นอ่าช่องติดต่อนะครับผม จากนั้นครับผมอ่า อัปเดตครับผม มาที่ตัวนี้เลยฮะ นี่นะครับผม หรืออ่านตามนี้ก็ได้ครับผม จากนั้นก็อ่าอย่างแรกต้องมีเน็ตก่อนนะครับผม จากการอัปเดตไปครับ อ่าลืมไปจะมีโฆษณานิดหน่อยนะครับผม ก็อัปเดตครับ รอสักครู่ครับ กด จากนั้นกด restart ครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับผม แอปมันจะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะฮะ จากนั้นฮะให้เรามาเลือกอ่านี่ฮะ เลือกโปรครับผม มีทั้งหมดสามตัวนะ มีโซเชียล Shopee แล้วก็ ทูไลน์นะครับผม ใครมีโปรอะไรก็เลือกจะให้กดเลือกไปครับผม สมมุติ สมมุติเอ่อเลือกไลน์ครับผม มันก็จะเด้งมา เซิร์ฟไลน์ครับผม ทั้งหมดหกเซิร์ฟครับผม อ่า Shopee ครับผม Shopee ก็หกเซิร์ฟเหมือนกันฮะ โซเชียลครับผม โซเชียลก็ เหมือนกันนะฮะ กดเชื่อมต่อไปครับผม ใช้งานปกตินะฮะ โอเคครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ไปลองใช้กันดูครับผม อ่า ดีไม่ดีก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปครับผม